สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะคะชื่นชอบต้นไหนพี่ๆจดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลยโทรได้ add ไลน์ได้นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกัน ค่าส่งเหมา หกสิบ บาทไม่ได้บวกเพิ่มนะ สั่งกี่ต้นก็ได้นะคะ น้องคิดค่าส่งแค่ หกสิบ เท่านั้น พร้อมกับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ไม่มีไลน์พี่โทรสั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้เลยตามเบอร์ที่น้องแจ้งนะคะนะไม่ยากนะคะ ชื่อต้นไม้อยู่ตรงนี้ แล้วก็วันที่ที่ลงขายจะอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ว่าต้นนี้ยังอยู่ไหมนะคะ ย้อนกลับไปได้สักสองสามคลิปนะคะ ยังได้อยู่นะพี่ๆนะคะ วิธีการสั่งซื้อไม่ยาก แล้วก็ค่าส่งก็ไม่แพงด้วยนะจ๊ะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทย อันนี้ลงคลิปวันที่สองกัน เอ่อ สองตุลา สองกันยา สองตุลาส่งไม้วันศุกร์ที่สามตุลานะคะนะ มา อันนี้หนู นี่นี่นี่ อันนี้ทำให้ดูก่อน เพลิงนารีนะคะ พามาดูว่าหนูแยกหน่อไว้เยอะมาก ให้ดู อันนี้คือเป็นหน่อหมดเลยนะ เพราะว่าชุดหลังๆที่ไม่ได้เอามาแบ่งลูกค้าคือ เอ่อ น้องเป็นไม้ที่ยุบแล้วขึ้นใหม่นะคะ บางคนเข้าใจรับไปก็ถือว่าโชคดี เพราะว่าแบบ ได้หน่อได้ต้นเยอะอะ จำนวนได้จำนวนเยอะเลยที่ลูกค้าได้ไป
หัวเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ
ใช่ แต่หัวไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เพลิงนารีนะ
มันเป็นไม้หอก
นี่ ถ้าใคร ถ้าใครไปเจอ TikTok หนูนะ จะ จะรู้เลยแบบเพลิงนารีนี่คือแบบว่า กัดกะไอ้นี่มากเลย
ชัดแฉะ
<laughs> ฮอตมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอหน่อยนะคะ ทำจำนวนพร้อมแยกหน่อแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวจะมีแบ่งแบบ เยอะแน่นอนเนี่ยดู อันนี้คือหน่อทั้งหมดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ต้นเขาเล็กก็เลยลงกระถางสีไปก่อนนะคะ เนี่ยเดี๋ยวรอกัดสีสวยๆใช่ใบใหม่เริ่มแทงมาแล้ว
แต่ ล่าสุดแล้วเนี่ย ใบเริ่มแทงใหม่แล้ว
เดี๋ยวรอให้กัดสีก่อน สวยแล้วค่อยเอาไป แล้วค่อยเอาไปชื่นชมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มีอะไรมาแบ่งปันให้กับพี่ๆบ้างนะจ๊ะ อ่ะหนูเปิดให้เลยนะคะพี่ๆต้นนี้
ดัน
Heartbeat ไซส์กระถางหกปายกให้ดูหน่อย
ตัวนี้
ต้นไหนก็ได้ค่ะ ได้ ได้ทั้งสองต้น
ตัวนี้
อ่ะ ต้นใหญ่ให้เลยนี่มา นี่ ฟอร์มล้นกระถางหกแล้วนะคะสำหรับ Heartbeat นะพี่ๆ เดี๋ยว อ๋อ มันมีต้นตัวอย่างตอนโตสวยนะ สวยอยู่นะคะ Heartbeat นะ ให้ไปที่ อ่ะ พี่ดูไซส์นี้ เฉพาะต้นเนี่ยเกือบสามสิบเซนแล้วนะคะ ต้นนี้หนูขอ อ่ะ ให้เท่าเดิมแล้วกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ Heartbeat หนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ ต่อที่เจ้าหญิงรัตติการพี่ๆจ๋าด่างสวยมาก ดูลายใบด่างสวย โอ้โห ใบนี้จึ้ง ดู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  ดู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 เจ้าหญิงรัตติการนะคะ โอ้อันนี้ไม่อันนี้ด่างทั้งใบนะไม่ได้ว่าเป็นโรคนะคะนี่แต่ตำหนิจะอยู่ที่ปลายใบนี้นะเอ่อต้นนี้หนูขอร้อยแปดสิบบาทเจ้าหญิงรัตติการกระถางหกล้นๆพี่เปิดมาดูดีด่างลายใบโคตรสวยเลยร้อยแปดสิบค่ะ
แดงแดง
ราชินีเจ้าเวหาลืมกันหรือยังคะพี่ขา ห้ามลืมนะต้นนี้สวยจริงสวยจึงเหมือนกันร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมค่ะพี่ๆดู ด้านข้างความสูงเฉพาะต้นล่อไปเกือบสามสิบเซนแล้วไม่ได้เกือบสามสิบเซนแล้วโดยประมาณนะคะต้นเต็มฟอร์มจะกัดชมพูเกือบทั้งใบแต่ว่ายังคงแกนกลางกระดูกตรงกลางเนี่ยยังคงความสีเขียวอยู่แล้วก็ขอบใบจะหยิกๆสวยจริงต้นนี้จำนวนน้อยด้วยเอาไปทำฟอร์มกอยิ่งสวยเลี้ยงนอกตู้ก็ยิ่งทนเพราะใบเขาหนาก้านเขาแข็งค่ะร้อยแปดสิบพอจ้ะ เขี้ยวนาคาอันนี้ก็จำนวนน้อยแล้วนะพี่ๆจ๋า แดงสดสวยมากเป็นแดงเลือดนกนะคะเป็นสีแดงเลือดนกเขี้ยวนาคาหนูให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทไม้ค้างปีนะคะขออนุญาตถ่ายมุมนี้ไม้ค้างปียุบแล้วขึ้นใหม่พี่ๆสวยจริงเนี่ยดูทรงใบเขาดิเนี่ยน่ารักนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ ต้นนี้ขออนุญาตถ่ายคนสวนด้วยเพราะว่ามันต้นใหญ่มากพี่ๆอ่ะหนูให้ดู
เกินศอกอ่ะ
ใช่เกินศอกนะคะ
มันไม้สุดฟอร์ม
มายุระคนทานอันนี้หนูแนะนำถ้าได้ไปอ่ะพี่ไปย้ายลงกระถางแปดนะ แล้วมันจะแตกกอแตกหน่อสวยเนี่ยใบมันใหญ่มากอลังการใหญ่จริง
กัดสีแล้วกัดเลี้ยงกัดสียาก
เกิน เกินหกสิบเซนเฉพาะต้นก็เกินหกสิบพี่ๆ
เกินตู้เลย
แล้วที่พี่ดูรากมันควรจะไปแปดแล้วแหละเนี่ยมันควรจะไปได้แล้ว
ไม่ได้ย้ายเฉย
<laughs> ใช่ต้นนี้หนูให้ร้อยแปดสิบค่ะมายุระคนทันจ้ะ ต้นนี้นางสวาหะพี่ๆจ๋า ใบใหญ่เท่าฝาบ้านนะคะฝ่ามือนะคะนี่สวยมากแล้วก็สีเต็มฟอร์มแล้วนะแล้วนางสวาหะเลี้ยงนอกตู้โคตรทนนะคะดูความสูงเทียบให้หน่อย
โอ้โห
โอ้โห เป็นศอก
วงหน่อย
<laughs> ต้นแม่หนึ่งแม่หนึ่งหน่อหนึ่งนะคะไหนหน่อวะฝั่งนี้
ยาวมาก อืม
เออนี่เอ๊ะ
อันนี้ไม่มีหน่อตัวนี้ไม่มีหน่อ
ฝั่งไหน ไม่มีหรอต้นเนี้ย
ตัวนี้เป็นใบ
อ๋อเหรออ๋อโอเคต้นเดียวอะ
อืม
ร้อยแปดสิบบาทเต็มฟอร์มสุดๆแล้วพี่นะคะสำหรับนางสวาหะสวยมาก
ไม้เก่า
ใช่ไหมเก่าหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ เก่านะคะต้นนี้เท้าคนทันนุราชพี่ๆใช่อ่ะพี่ดูดิพี่ดูคนถือกับกระถาง
เอออันนี้เกาหัวในการส่งมากอ่ะ มันท่วมหัวแล้วอ่ะ
<laughs> สองร้อยห้าสิบไปวันนี้นะคะ พักส่งทั้งกระถางแปด
สามสี่ต้นเนี่ย
ใช่สามสี่ต้นอ่ะพี่ดูโคนเนี่ยแล้วต้นใหญ่ๆทางนั้นเลยนะ
มันตอนรวม
เป็นต้นใหญ่ๆทางนั้นเลยนะคะ
ถังแปดอ่ะ
ใช่กระถางแปดหนูแพ็คส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะเท้า
กระถางดูเล็กไปอ่ะ
<laughs> กระถางดูตะมุตะมิไปเลยไม่อะไรนะเท้าคนทันนุราชนะคะสองร้อยห้าสิบแพ็คส่งทั้งกระถางแปดไปเลยจ้ะ อ่ะ
มีหนอ
ขายต้นใหญ่หลายรอบละ มากระถางเล็กๆบ้างแพ็คง่ายๆมั่งเก๋อจันนะคะ เก๋อจันกัดสีแล้วพี่ไม่ใช่หกหลงนะอันเนี้ย เก๋อจันนะ
เกิดจัน เกิดจัน
เป็นไม้หน่อด้วยเอออะแล้วเป็นไม้หน่อที่มีหน่อนี่ไม้หน่อที่มีหน่อ ร้อย เจ็ดสิบพอเก๋อจันร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ใหญ่บ้าง
โอ้เห็นความยิ่งใหญ่มาก สุพรรณหงส์นะคะพี่พี่ก็ขนาดนี้พี่เอาอะไร
โอ้ ยดูใบ
ไม่งั้นเราต้องย้ายขึ้นแปดเนาะนะเธอเนาะ
โอ้โหถ้าแปะนี่แบบ
เนาะอลังการเนาะ
พุ่งแบบ นั่นเลยนะ
พุ่งจริงๆนะคะ
ไม้มันสุดฟอร์มแล้วไง
สวยมากฟอร์มกอนะคะพี่ๆสุพรรณหงส์สองแต่เป็นสองต้นที่มันสมบูรณ์
แต่ไม่รู้ได้กี่ต้นนะ สอง ต้น อืม
เธอมันใบดก สุพรรณหงส์ฟอร์มกอค่ะพี่ๆสองต้นในกระถางแล้วถ้าย้ายขึ้นกระถางแปดนะจะอลังการมากเลยร้อยแปดสิบพอกระถางหกนิ้ว เท้ามโหธรนะคะพี่ๆเท้ามโหธร ให้ร้อยห้าสิบแต่นี่หนูให้ดูตรงนี้ได้สองต้นในกระถาง
สองต้น
จริงๆไม้เก่านะถ้าพี่ up size ขึ้นกระถางแปดเมื่อไหร่นะอลังการเมื่อนั้น
จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพอเวลาเม็ด
สะโพกมันจะฉีก
แล้วเม็ดแล้วมันจะดำแล้วเม็ดมันจะแดงแป๊ดเลยเนี่ย
ใช่ใช่สวยนะคะท้าวมโหธรร้อยห้าสิบได้สองต้นในกระถางเลยจากกระถางหกนิ้ว กาคาบพริกพี่โคตรสวยต้นเนี้ยอู้โคตรสวยเลย
จะบอก ส่องดูใบใหม่ดีๆ
อ่ามาให้ดูเห็นปะนี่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 
เผือกขึ้นมาเลยเห็นไหมล้นเนี่ย
แล้วใบเขาหนาพี่ไม่ต้องห่วงกาคาบพริกไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยความหนาของใบหนามากแล้วใบกลมน่ารักแล้วต้นนี้ฟอร์มสวยขอร้อยแปดสิบ เก้าทับค่ะพี่พี่ลืมกันไปหรือยังนี่ใบใหม่เปิดมาจึ้งมากเลยดูลายใบดิด่างสวยค่ะใบมีตำหนินิดหน่อยนี่ขอคงเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะไม่ซีเรียสเป๊ะปะอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> ตรงนี้นิดนึงนะคะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยต้นนี้ไอ้กระถางนี้
เป็นสไตล์ของไม้ด่างอะเนาะ
กระถางนี้มีสองต้นนะเนี่ยหนูให้ดู
สองต้นในกระถาง
เก้าทับสองต้นในกระถางด่างสวยๆกระถางหกล้นกระถางหนูให้ร้อยห้าสิบค่ะ เอ๊ะอ่ารัตบวรรัตนโกสินทร์บวรนะคะพี่พี่ไม่ใช่เชิญธง
บวร
ถูกปะ
ไม่ไม่ใช่เชิญธงบวรอันนี้บวร
ไม่ใช่เนาะ เออ บวรรัตนโกสินทร์นะคะอันนี้ก็แม่หนึ่งหน่อหนึ่งปะ
หน่อหนึ่ง
เออแม่หนึ่งหน่อหนึ่งนะคะออกหน่อแล้วอันนี้ก็หนูก็แนะนำว่าถ้าได้ไปให้ย้ายขึ้นกระถางแปดดูความสูงด้านข้างหน่อย ขอดูอ่าความสูงเฉพาะต้นสามสิบเซนได้อยู่ประมาณนะคะแม่พร้อมหน่อบวรรัตนโกสินทร์อันนี้ก็เป็นบอนเก่าใบหนานะคะเลี้ยงนอกตู้ได้หนูให้ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เลี้ยงไม่ไหว ต้นนี้เอ่อเพชรบุปผานะคะพี่ๆดูเปิดด่างมาสวยจึ้งไหนใบใหม่
ใบมัน แล้วดูใบใหม่
นี่ดูใบใหม่ใช่หน่อนะใบของหน่อนี่นี่ก็หน่อ
ใบของหน่อหน่อทั้งหลายอะ ดูดิสวยมากเลย
นี่ก็หน่อใช่สวยเพชรบุปผาเนี่ยฟอร์มกอพี่อาจจะไม่ด่างจึ้งเท่ากับต้นที่เคยแบ่งนะคะ
โอ้นี่ไม่ครึ่งเหรอเนี่ย
แต่นี่ก็สวยนี่แต่พี่ดูกอดิ
หน่อมันสวยกว่าแม่อีก
หน่อเยอะมากแล้วหน่อด่างแล้วหนูไม่รู้ว่ากี่ต้นน่ะกระถางห้าเอ้ยกระถางแปดนะ
มันยุบแล้วขึ้นมา
ใช่กระถางแปดนิ้วเนี่ยพี่ดูดิอ่ะนี่หนูให้ดูมุมสูงป้าสูงไป
ชุดเนี้ย หมุนสูง
<laughs> นี่มีหูใต้ใบโดยเพชรบุปผาเสน่ห์ของเขา ขอมุมนี้หน่อย
ลูกค้าก็แหงนมองใหญ่เลยมองสแลนข้างบนน่ะ
ใช่ เออ อ่ะ ให้เท่าไหร่ดี ฟอร์มกอหนูขอสองร้อยสามสิบกระถางแปด เพชรบุปผาสองร้อยสามสิบกระถางแปดนิ้วจ้ะ อ่ะ ดำดำดักดักหน่อย มหาอำนาจ ไม่ใช่พรพระล่วงนะ ดูดีๆ พี่ดู ยกขึ้นหน่อยได้ปะ เออ นี่ เทียบกับคนถือ โอ้ย ไม้ก็สวย คนก็หล่ออยู่ยา <laughs> พี่แล้วมันใบหนามากเลยนะ มหาอำนาจเนี่ย อ่านมุมตั้งให้หน่อย อันนี้คือต้นเดียวนะคะใบโดก
ต้นเดียว
จริงๆอะฟอร์มเขาอะมันเป็นไม้ประกวดนะพี่ๆนะคะสำหรับมหาอำนาจนะใช
เป็นไม้ประกวด ไม้เขาจะไม่ได้สูงมากหรอก่ แต่เขาดำ
สวยมาก มันดำสวยแล้วก็มีเม็ดไกลๆแบบเนี้ย คือไซส์นี้เลยนะ พี่เอาไปขึ้นแปดหรือขึ้นสิบสองก็ได้พี่ดู คือใบมันใหญ่มาก แล้วดูข้างๆข้างๆปะเออเนี่ย ดูดิ ใหญ่ล้น
มันก็อยู่แปดแล้ว
มันเกินแปด
ไม่ได้ย้าย
เราว่ามันเกินแปด ให้ร้อยแปดสิบค่ะ มหาอำนาจร้อยแปดสิบบาท นี่ จึงมาก ไม้สะโพกที่จริงใจ ปัทวีอะไรนะเธอ
ปัทวีนคราช
ปัทวีนาคราชนะคะ กระถางแปดนิ้ว
แปด
กระถางแปด ฟอร์มกอ นี่ให้ดู กี่ต้นเธอ
อืมประมาณสองต้นสามต้นนี่แหละไม่แน่ใจ
สองสามต้นน่ะได้แน่นอนนะคะ
อืมอืม
สองสามต้นได้แน่นอนรวมหน่อด้วยนะคะ ปัทวีนาคราช สะโพกจะใหญ่ อันนี้สะโพกจะอวบหน่อยสะโพกจะอวบหน่อยใช่
เดี๋ยวจะกัดได้มือ
แล้วก็หางใบจะยาวๆ อย่างนี้ เออ ให้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปัทวีนาคราช ไม้สะโพกนะคะ พี่ๆ สองร้อยห้าสิบแพ็คส่งทั้งกระถางแปดไปเลยจ้า ริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นพี่ๆ น่ารัก เนี่ย ไม้น่ารัก อ่ะให้ดูมุมข้างๆเนี่ย แล้วพี่จะเห็นใบเขาจะม้วนอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสีเขาแดงสวยนะ เนี่ยเห็นปะ ใบเขาจะม้วน ม้วนเลย
อันอันนี้มันต้องปลูกแบบเป็นแถวอะ
เนาะ
ใส่กระถางแล้วปลูกเป็นแถว
เออกระถางสีขาว ใช่
แล้วไปตัดกับพวกไม้ขาวๆหรืออะไรนะมันจะสวยมาก
เออกำแพงขาวๆกระถางขาว หนูให้ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ใช่
ริบบิ้นหนึ่งเจ็ดศูนย์จากกระถางหกล้นๆเลย อันนี้มันเป็นไม้ทรงคอมแพคนะพี่ๆ เนี่ยคือเต็มฟอร์มแล้วมันเป็นไม้กัดสีพี่ดูนะ จากเขียวๆมาแล้วมาเป็นแดงอย่างเงี้ย ไม้เต็มฟอร์มแล้วนะคะ ริบบิ้นร้อยเจ็ดสิบค่ะ ที่ต้นนี้นะคะ นาคินเทวราช นาคินเทวราชกับเอ่อ ราชดำเนินอะไรนั้นอะมันจะคนละอย่างกันนะพี่ๆ สังเกตดูนะ นาคินเทว
มีสะโพกออก
ใช่จะสะโพกออกจะออกสะโพกกว้างๆ
สะโพกออกแล้วใบเงา
แล้วใบจะเงา ใบจะหนานะคะ เนี่ยใบเงาใบหนาขอบใบพลิ้วๆแบบเนี้ยสวยมาก แล้วตัวกอเนี้ย
ยุบไปขึ้นใหม่
ยุบแล้วขึ้นใหม่นะคะ พี่ได้ประมาณสี่ห้าต้นอะโดยประมาณนะคะ สี่ห้าต้นโดยประมาณ แล้วหัวนี่ไม่กล้ารื้ออะไม่อยากรื้อเลย เอ่อนาคินเทวราชกระถางแปดนะ หนูให้สองร้อยสามสิบบาทนะคะ ไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่ เอาจริงๆถ้าพี่ไปเปลี่ยนดินนะ แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว ปล่อยให้แตกหน่อแตกกออย่างเงี้ยเดี๋ยวสวยนะคะ ให้สองร้อยสามสิบบาทจ้ะ ต่อที่มณีล้อมเพชรแผลงนะคะ พี่ๆดู น่าจึ้งมากด่างทุกใบ มีมีที่สะกิดมาสองใบแรกๆแค่นี้นะคะ แต่นอกนั้นนะเปิดมาจึ้งมากเอ่อใบอันนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะเขาพิกลพิการเองตั้งแต่กำเนิดนะคะ
ไม่เขาเรียกว่ามันด่างเยอะด่างจัดมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
มันด่างจัดด่างด่างเยอะด่างจัดใบมันเลยพิการ แต่ว่าใบอื่นมาดูใบอื่นกัน แล้วมณีล้อมเพชรก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใบหนาแล้วพี่ดูโคนใบ ให้หนูหนูให้ดูการปาตั้งเลย
แข็งปกเลย
ใช่ พี่ดูพี่ดูอันนี้คือหลอดค้ำใบนะคะ
ก้านมันแข็งมันเป็นไม้ประกวด
และนี่คือก้านอะ
ไม่ได้ค้ำเอาจริงๆ
แทบไม่ได้ค้ำอะไรหรอกมันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะ ร้อยแปดสิบไม่ต้องพูดเยอะนะล้นล้นกระถางหกเลยมณีล้อมเพชรแผลง ร้อยแปดสิบจ้ะ สวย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 อึ่งไม่ชมพูพี่พี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้จริงๆถ้าใหญ่ขึ้นแปดก็พุ่งนะเธอ
มันเป็นลูกไม้ที่ยังไม่ได้มีใครตั้งชื่อนะแต่มาทำจริงมันเยอะแล้ว
ใช่แต่มันสวยเนี่ยดูดิมันเป็นอ่ะจากแรกมันจะเป็นเม็ดชมพูอย่างนี้ก่อนแล้วพื้นมันค่อยมากัดเอาตอนโตนะคะเนี่ย
นี่ใต้ใบดูใต้ใบ
ดูใต้ใบ เม็ดชมพูเม็ดจมกัดเม็ดชมพูเม็ดจมนะคะแล้วก็กัดพื้นชมพูตามมาทีหลังอีกเนี่ยมันจะสวยมากชมพูแป่นแหลนเลยร้อยเจ็ดสิบกระถางหกค่ะ
เป็นเม็ดนี้ นี่ไงไม่จม
เต่านินจาพี่ๆอู้ใบใหม่กำลังจะมาเอ๊ะแล้ว
มันมากำลังจะกลางแต่มันติดไง
มันติดอยู่มันติดอยู่เดี๋ยวมันติดอยู่มันติดอยู่
ติดความงุ้มไง
<laughs> อ่ะงุ้มหลังเต่าอย่างนี้เลยนะคะเต่านินจากระถางหกพี่ดูด้านข้าง
อ้าวไม่รู้ว่าเต่าไม่รู้ว่าเต่าเป็นยังไงอ่ะดูเลย
นี่นี่นี่ดู
มันเรียกว่าเต่าเป็นยังไงดูนี่
เห็นปะเนี่ยงุ้มหลังเต่าเห็นปะ
เต่า
งุ้มไปเลยเป็นหลังเต่านะคะไม่ใช่ ขุนช้างร่วมหุบนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างคนละอย่าง
<laughs> เออเต่านินจากระถางหกล้นๆค่ะวันนี้ให้ไปสามร้อยบาทพอค่ะพี่ๆไซส์แม่พันธุ์นะเต่านินจาคือไซส์นี้เขาขายกันสามร้อยบวกๆนะคะแต่วันนี้หนูให้แค่สามร้อยบาทพอจ้ะ อ่ะลูกไม้ใบ ใบเขาเรียกว่าอะไรวะเธอใบหอกเหรอ
ใบหอก
ใบหอกนะคะแต่พี่ดูนะกระดูกมันดำแล้วมันจะเป็นความ dark ๆนิดหนึ่งแล้วเนี่ยดูความด่างของน้องดิออกสะโพกด้วย
ใบหนาแต่ด่างสวยนะปกติใบหอกแล้วด่างอย่างเงี้ยด่างยากนะ
ใช่ใบหนาแต่ด่างสวย เนี่ยนี่ก็ด่างเห็นปะอันนู้นก็ด่างอันนี้ก็ด่างใช่อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ด่างด่าง
ด่าง ด่างทุกใบ ด่างสวย แล้วที่สำคัญ
เนี่ยด่างหมดเลยใบมีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะคะขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้แต่ลายใบสวยด่างสวยกระดูกหนาเอ้ยไม่ใช่ใบหนาแล้วก็
ด่างสวยด้วย
ด่างสวยด้วยอ่ะ
กระดูกเข้ม
นี่หนูให้ดูโคน
ที่สำคัญเป็นไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่จ้ะ
เออไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่กระถางเนี้ยไม่รู้กี่ต้นเลยพี่เยอะมาก
หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก
ประมาณนะเราว่าห้าหกเจ็ดต้นอะสวย
เจ็ดต้นแปดต้น เจ็ดต้น
คือมันแน่นมากพี่ๆเนี่ยดูดิโคตรสวยเลยกระถางแปด
เอาเถอะ ถ้าไม่
เอาเหอะ
แรงจับแยก
<laughs> ให้อ่า
เพราะว่าคนขายมือคันมาก
มือคันมือคันมือช่วงนี้คันมือช่วงนี้คันมือให้ไปลูกไม้ใบหอกด่างเนาะใบหอกด่างฟอร์มกอหนูให้สามร้อยเก้าสิบแพ็คส่งทั้งกระถางเลยจ้ะ
คันมือบางอย่างบอลและคันมือ
มาต่อที่ต้นนี้ ลูกไม้ด่างกระดูกแดง พี่ดูกระดูกไม่แดงยังไงก่อน และดูใบนี้นี่ นี่ ดูด้านหน้าใบก่อนนะ ล้นกระถางแปดนะคะอาปาเอียงข้างเลย นี่
โอ้ยนับไม่ถูก
ไม่นับ
อยากใส่
รุ่นนี้ไม่นับ
ประมาณยี่สิบสามสิบต้นหน่อด้วยต้นแม่ด้วย
รุ่นนี้ไม่นับ ใช่ และโคตรคุ้มโคตรคุ้มถ้าพี่เอาไปแยกจะคุ้มมาก
รถรถด่าง
แล้วหน่อมันด่างเนี่ยหนูแหวกให้ดูตรงกลาง พี่ดู
ด่างทุกอัน
ใช่
หน่อก็ด่างข้างล่างก็ด่าง
หน่อก็ด่างโอ้โห ดูดิ โอ้ โคตรจึ้ง อ่า ลูกไม้ด่างกระดูกแดงกระถางแปด ฟอร์มกอ กอนี้ให้สามเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์นะคะ ต้องรีบนะพี่ๆ เพราะว่ามันสวยจริงๆเนี่ย ดูกระดูกมันดิ โคตรสวยนะคะ ชื่นชอบต้นไหนพี่ก็จดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปด นะคะ สองหกห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้า ได้เลย โทรได้ แอดไลน์ได้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีไลน์ก็โทรตามเบอร์นี่แหละไม่ยากนะคะ แจ้งชื่อต้นไม้ที่ต้องการสั่งซื้อ หนูเขียนไว้ตรงนี้ แล้วก็วันที่อยู่ตรงนี้ เล็บดำขออภัย <laughs> นะ
เข้าสวนบ่อย
คนคนสวนจะเล็บสวยไม่ได้หรอกนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเขยสุพรรณ Channel เอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใคร พี่กดติดตามไว้เลย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ หรือถ้าบังเอิญวันนี้มาดูแล้ว เอ้ย คลิปนี้พี่ยังไม่ถูกใจเลย ไม่เป็นไร พี่เพิ่มเพื่อนหนูไว้ก่อนนะคะ ทักไลน์ทิ้ง ทักทายทิ้งไว้ก่อนได้ แล้วรอบหน้ามาเจอต้นที่ถูกใจจะได้หากันเจอ ขออภัยด้านหลังมองข้ามไปก่อนนะคะ อยู่ในช่วงปรับปรุงหรือถึงได้บอกว่าช่วงนี้หนูไม่ได้เปิดให้ใครเข้าสวนเลย ข้างหลังมันดูไม่ค่อยดีตัดภาพเอาไปก่อน เพราะว่ากำลังทยอยทำ ฝั่งข้างหน้านี่เริ่มเริ่มสวยงามแล้วนะคะ เริ่มกลับมาสวยงามแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ